ตอกบ็อกกี้ก็จะมีชีสด้วยเห็นไหมทุกคนมีชีสด้วยนะผมผมผมหยิบมาเลยดีกว่า สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรายการปาร์คจะรีวิวทุกอย่างนะครับ วันนี้อยู่กันที่ร้าน Seoul By Seoul นั่นเองนะครับผมโอ้โหวันนี้เรามากินนอกสถานที่อีกแล้วนะครับร้านนี้เป็นร้านเกาหลีอยู่ที่แบริ่งนะครับนี้ ได้รับเกียรติมาทานที่ร้านนี้เลยเนาะเราเข้าร้านกันเลย นี่คือ signature ทั้งหมดเลยนะฝั่งนี้เป็นฝั่งเพิ่มเสริมเนาะ signature ก็จะมีแบบพวกอาโซคิเช่นฟิชเนี่ยโซชีส โซชีสซี่ fry เนี่ยเห็นไหมกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีปูแล้วก็อาโชโชชีสรวมหมูย่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ข้าวคลุกสาหร่ายกุ้งไข่กุ้งนี่ ชุบปูมิ ชื่ออ่านยากมากไก่ทอดซอสทัฟเฟิลนะครับแล้วก็รามยอนหม้อไฟ เนาะตรงนี้ก็เป็น signature ของเขาหมดเลยฝั่งโซนสีแดงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนของทานเล่นเนาะก็จะมีเฟรนช์ฟรายตอบป๊อกกี้คิมมารีนะครับแล้วก็เป็นข้อไก่ทอดออมุก ออนชีส ไข่ตุ๋นเกาหลีนะครับผมแล้วก็กำแชร์นะครับปัญหาคือเราจะเลือกอะไรดีใช่ไหม ที่คิดอยู่จะเลือกอะไรดี
เราควรมี signature หนึ่งอย่าง
ใช่
เรียกพนักงาน
แต่อันนี้ก็น่ากินนะ
ไหน อันไหน
หลังถอดหม้อไฟ
เนี่ยควรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแล้วเราเสริม
เออลำยอน ลำยอนหม้อไฟนี่อะ
เฮ้ย แต่เอาจริงไม่นั่งกินกันนานเลย
เราเราจะกินยาวไกลเลย อันไหนอันไหนคนสั่งบ่อยที่สุดครับ
ก็จะมีสองตัวนี้นะคะ แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นปิ้งย่างนะคะ แล้วแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นแบบรามยำมะพร้าวจะเป็นน้ำซด ขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนใช่
ซอส อันนั้นเป็นเอานี่ไหมเรา
นี่อะไรก็ได้
รามยอนหม้อไฟที่หนึ่งแล้วก็เรามีเสริมเอาเสริม
ได้ค่ะ ได้มาเดี๋ยวหนูติ๊กออเดอร์ให้ก็ได้นะคะ
ได้ได้ได้ครับขออนุญาตนะ
ได้ค่ะ
มาครับผม มาครับ ก็คือ เสริมเราจะเอาอะไร ก็ เอาอะไรดีของกินเล่นอันไหนคนสั่งเยอะสุดครับออเนี่ยของกินเล่น
ก็ จะมีต๊อก
ซอสบอกกี้
ต๊อกบกกีแล้วก็อย่างที่คนสั่งก็คืออีคอนชีสจาจังที่ที่เป็น signature ของเรา
คือลูกค้ามีสั่งอันนี้กับอันนี้กับอันนี้อันนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่คืออันนี้คือเด็ดเลยถูกไหม
ใช่
เด็ดมากเลยเนาะงั้นเอาเอ็นข้อไก่หนึ่งมา ไข่ตุ๋นด้วยไหมคิดว่า
อืม
มันจะ work ไหมไม่
เอาเป็นพวกต็อกไหมล่ะ
เอาตอกก็ได้
ต็อกป๊อกกี้นะครับผมไม่เอาชีสเอาชีสไหม
ใช่
แล้ว
เพิ่มชีสไหมคะ
แล้วแต่แล้วแต่
เอาชีสลองดูชีสดีกว่าเอาชีส
ได้ค่ะ
นะครับผมมีไก่นะ
ใช่ถ้าไก่ทอดก็จะจะมีเป็นห้าชิ้นกับสิบชิ้น spicy
ไก่ต้องเป็น
มีไก่ spicy ไก่ garlic
เอ่อเป็นคลาสสิกหรือว่า
ใช่ก็จะมีสองรสชาติทอด garlic ห้าชิ้น
ห้าชิ้นนะครับผม ผสมได้ไหม ไม่ได้
ถ้า ห้าชิ้นจะผสมเหรออ่าได้ได้ได้เดี๋ยวบอกเขาให้
ได้ไหมแต่ว่าแต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งก็หาครึ่งครึ่งทาง
ไม่ได้
แล้วก็เป็น garlic สาม
ไม่ได้
spicy สองเนาะ
ได้ได้ค่ะ
ได้ได้ลองดูอย่างนั้นดีกว่า
ได้ค่ะ
ได้ น้ำน้ำ
น้ำมัน
น้ำอยู่ไหนเอ่ยอ่าน้ำ ได้จ้า อันนี้อะไรอ่ะ เขา
โซจู
โซจูอ๋อเหล้าเหล้าญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ใช่
เหนื่อยทั้งปีเซ็งและทนเต็มที่ถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมา
เดี๋ยวเมาก่อน
เกาหลีเกาหลี
เกาหลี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 
เดี๋ยวอ๋อเกาหลีเอาโทษโทษ
นี่อยู่ร้านเกาหลี
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ อายเขาไว้ เดี๋ยวถ้าเราทานแล้วเดี๋ยวเราจะเมาซะก่อนนะ เอาเป็นน้ำเปล่าเนาะเปล่าดีกว่าครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำแข็งสาม
น้ำแข็งสามแก้วนะคะน้ำเปล่ากี่ขวดคะ
ครับผม เอาสองขวดก่อน
ได้ค่ะ
นะครับผม น้ำแข็งขอเย็นทุกก้อน
ได้ค่ะ
ก้อนไหนไม่เย็น
รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อ่าเดี๋ยวให้นี่ก่อนนะครับเออถ้าเป็นพวกน้ำอิสราเอลพวกเนี้ยมันมีอะไรเป็น signature ที่แนะนำแนะนำไหมเดี๋ยวว่าจะแนะนำพวกนี้ไปเลย
ก็จะมี ใช่ใช่พวกพวกเนี้ยพวกเนี้ยเราก็จะเสิร์ฟก็ได้อยู่ก็จะอย่างอย่างที่ที่สวยๆก็จะมีบูเลมอนก็จะมีแต่งเลมอนแต่งอะไรมาสวย
อ๋อเอาเดี๋ยว blue blue lemon สักแก้วหนึ่ง
ๆได้ค่ะ
เนาะ ส่วนน้ำแข็งเอาแค่สองพอ
ได้ค่ะ
ครับผม โอเคก็กี่อย่างนะ โอเคครับก็นี่คือเมนูของร้าน Seoul by Seoul ทั้งหมดนะครับผมก็เราจะมีฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง สีแดงนี่คือจะเป็นฝั่ง signature ของร้านนะครับผมก็จะมีกุ้งดองซีอิ๊วนะครับโซชีส fry นะครับผมแล้วก็โซชีสรวมหมูย่างนะครับผมแล้วก็ปูไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับผมก็จะมีรามายอนนะครับแล้วก็ไก่ ทอดซอสทรัฟเฟิลนะครับแล้วก็ข้าวคลุกสาหร่ายก็ส่วนตัวนี้เป็นของทานเล่นทั้งหมดนะครับผมก็จะมีทั้งเฟรนช์ฟรายแล้วก็พวกตอกบ็อกกี้แล้วก็พวกเอ็นข้อไก่นะครับผมก็ ใครอยากทานอะไรเล่นก่อนที่จะทานมื้อใหญ่ก็สั่งตรงนี้รอได้เลยนะครับส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นเมนูพวกไก่ทอดนะแล้วก็จะเป็นพวกอ่า อาจจะเป็นพวกเครื่องเคียงเนาะจะมีพวกไก่ทอดสองรสนะครับผมก็จะมีไก่ทอดซอส garlic นะครับผมแล้วก็ซอส spicy นะครับผมแล้วก็จะมีนี่เลยจะเป็นข้าว บิบิมบับนะครับผมหรือว่าข้าวยำของเกาหลีนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีพวกหมูผัด เนี่ยพวกนี้หมดเลยนะก็จะมีพวกกิมจิพวกไชเท้าดองพวกนี้ครับถั่วและพวกนี้ครับมีหมดเลยแล้วก็จะมีหมูพวกนี้มีหมดเลยครับผมตรงนี้วันนี้เราจะสั่งอ่าผมมีนี่เลยรามายอนนะครับผม เอ็นข้อไก่นะครับ ต่อป๊อกกี้นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีไก่ทอดซอส garlic ผสมกับ spicy นะครับผมห้าชิ้นไอ้นะครับผมก็จะมีน้ำ มาเป็นน้ำเปล่ากับอ่า Blue Hawaii โซดานะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ รอสั่งออเดอร์กันอีกทีนึงนะครับ
พี่อยากให้มันเห็นสวยๆแล้วนะไม่ทำเหมือนจะดื่มไม่ต้องดื่มจริงก็ได้
ซอส garlic กับ spicy นะครับผมห้าชิ้นนะครับก็จะมี อันนี้คือของอันนี้คือเราซื้อครบห้าร้อยบาทนะครับเป็นของฟรีนะครับ ก็คือ เราไม่รู้ชื่อ รู้เรียกว่าอะไรแต่สั่งครบห้าร้อยหกร้อยบาทขึ้นไปได้ฟรีหนึ่งจานเลยครับ บอกเลย เยี่ยม
ตอนนี้กำลังเดือดๆเลย
ใช่ตอนนี้คือเดือดมากครับผมมาก
เอาตะเกียบที่ยังไม่กินคนไข่
อ่าผมจะคนไข่ผมจะตีไข่ให้แตกก่อน
เอาแล้ว แล้วกดเห็ดกดผักลงไปให้หมดเลย
โอเค
ถามเขาว่ามีที่คีบ เป็นช้อนกลางไหมที่คีบที่คีบ
ได้ได้ได้
ถามเขา
พี่ครับ
ตอนนี้โควิดต้องมี
มีที่คีบไหม อะไรนะ
มีที่คีบไหมคะเป็นแบบช้อนกลางอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้
โควิดต้องมีช้อนกลาง
อ่า โควิดกินร้อนช้อนกลางนะครับทุกคนนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะ
อ่ะแล้วเมนูนี้ไม่แนะนำเหรอคะ
แนะนำแล้วค่ะเรียบร้อยต่อป๊อกกี้ใครยังไม่รู้ดูใหม่นะฮะต่อป๊อกกี้ ได้ครับผมขอบคุณมากครับต่อป๊อกกี้นะครับเราก็มาสั่งมาด้วยเราสั่งมาเยอะมากวันนี้
ได้ ตักแยกใส่ถ้วยตัวเองเลยจ้ะ
ได้ครับผมก็จะอาจจะตักแล้วนะฮะ มาดูกัน โอ้มันก็จะ เดี๋ยวมาชิมกันนะวันนี้ ไส้กรอกฮอทดอก อันนี้น่าจะเป็น เต้าหู้ นะครับดูจากลักษณะเต้าหู้ก็จะมีเนื้อหมู อ่ะผมเดี๋ยว เนื้อหมูนะครับดูนะเอาหมูหนึ่งชิ้นผัก หนึ่งกำอ่ะ โอเคครับ
ตักน้ำเลย
แล้วก็จะตักน้ำลงไป ครับ ตักให้ท่วมๆนะฮะ
ผมไม่อยากให้เรียกว่าน้ำท่วม
ครับ อืมอ้าว
ให้เรียกว่าน้ำมากจะดีกว่า
จะบอกว่าท่วมไม่ได้น้ำต้องมาก โอ้ย โอ้ร้อน โอเคครับก็เรียบร้อยเนาะตักกันแล้ว วันนี้เราจะมาทำการ รับประทานกันก่อนนะครับคือยองยองยอนนะอะไรทุกอย่างเลยแหละ
ยกถ้วยให้เห็น
ก็จะร้อนนิดนึงนะครับบอกไว้ก่อนเลย แต่ก่อนอื่นเลยจะทานเราขอชิมน้ำก่อน ชิมน้ำมันก่อนนะครับ เราทานน้ำก่อนนะครับช้อนเขายาวมากนะครับ น้ำก่อน อืม อีกทีหนึ่ง ผมว่าน้ำอ่าน้ำเขาก็ดูแบบ อันนั้นดีนะ ไม่ไม่โดดมากมีความรสชาติที่ไม่โดด แล้วก็ยังมีความกลมกล่อมอยู่ผมว่าต้องลองกินแบบรวมๆน่าจะ work ที่สุดนะครับคือเราชิมอย่างเงี้ยมันยังกลมกล่อมอยู่ เดี๋ยวขอชิมแบบทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูเส้นมาม่ากันเลย เส้นมาม่าเกาหลี เส้นขาวใสมากครับอันนี้คือเป็นของเกาหลีโดยตรง เป่าก่อนร้อนเดี๋ยวลิ้นพอง นะครับผม เส้นมาม่ามีความเหนียวหนึบ เหนียวหนึบเหนียวนะแล้วหนึบกินแล้วมันหนึบหนึบ ดีมันคือแบบ เออมันแบบไม่ใช่เคี้ยวแล้วขาดเลยอ่ะมันยังมีความหนึบหนับอยู่ นะครับผมแล้วก็เราควรจะทานอย่างอื่นเพิ่มนะฮะอย่างพวก
ลงลิ้น
อ่าพวกยังไงดีเอาอะไรก่อนดี ตอกบ็อกกี้ของตอกบ็อกกี้อ่าลองตอกบ็อกกี้กันนะฮะ ตอกบ็อกกี้เราจะขออนุญาตใช้ของเราเลยนะครับในการคลีบนะครับผมก็ตอกบ็อกกี้ก็จะมีชีสด้วยเห็นไหมทุกคนมีชีสด้วยนะครับผมผมขอผมหยิบมาเลยดีกว่า หยิบตอกบ็อกกี้มาเลย โอเคครับ ก็จะใหญ่มากครับจานก็จะเป็นชีสเราจะดึงเข้ามานะ อ่ามีชีสติดด้วยนะติดแล้วแต่ก็ไม่ได้ติดตอบ็อกกี้เรานะฮะก็ติดมาเลยโอเคเส้นของดูเขาจะดูแบบ มาตรฐานดีไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับผมอ่าผมจะเริ่มทานต่อชิมตอกบ็อกกี้ต่อ คือตัวตอกบ็อกกี้ของเขามีความเหนียวหนึบที่กำลังดีไม่เหนียวมาก ก็หนึบหนึบเหมือนกันเหมือนเหมือนเส้นมาม่าหนึบหนึบเหมือนกันผมว่ากำลังดีและตัวซอสของเขาอ่ะเห็นไหมซอสของเขาเข้มข้น เข้มข้นแล้วมีความเผ็ด มีความเผ็ดที่โดดมาพอใช้ได้นะครับถือว่ากำลังดีเนาะใครชอบกินแบบแบบเผ็ดก็ลองตอกบ็อกกี้ดูถือว่าเผ็ดในแบบสไตล์แบบเกาหลีไม่ใช่เผ็ดไทย เผ็ดแบบสไตล์เกาหลีเลยนะครับแล้วก็มีชีสด้วยเห็นไหมเห็นมีชีสด้วยเดี๋ยวเลยเรามีสั่งแบบชีสมานะครับผมก็ ตอกบ็อกกี้ถือว่า อร่อยเหมือนกันเนาะเหนียวหนึบหนับดีต่อไปเขาก็จะเป็นอ่า เอ็นไก่นะครับผม รอต่อมาพี่ก่อนต่อมาเอ็นไก่นะครับผม เอ็นไก่นี่เอ็นข้อไก่นะครับ พบเจอได้กันทุกๆเกือบเกือบทุกร้านเนาะ ขอแชร์นิดนึงขอพูดนิดนึง ชอบกินมากเลยสมัยก่อนตอนที่ปีห้าแปดอย่างเงี้ยกินร้านเหล้าเนี่ยเอ็นไก่ที่ชอบกินมาก เขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับเป็นน้ำจิ้มเกาหลีของเขา ครับผมก็ผมจะทำการอ่าสักชิ้นหนึ่ง เอ็นไก่ต้องมีความแบบหนึบๆเป็นเอ็นนะเนาะ เอ็นไก่นี่ครับได้เยอะนะผมได้เยอะดิ กินน้ำจิ้มไปอ่ะเดี๋ยวหลุดมือ อ่ะนี่ครับจิ้มไป อ่านี่
มันเหนียวเหรอ
อืม ความรู้สึกผมนะว่าเอ็นไก่มันเป็นเอ็นนะอ่ะมันคือเอ็นไก่อะเนี่ยเอ็นเอ็นเวลาเคี้ยวมันก็จะมีแบบความหนึบๆของเอ็นอยู่ แต่อันนี้คือเอ็นผมรู้สึกว่า มันเอ็นมันอ่ามีความที่เยอะไปนิดเดียวเนาะเยอะไปนิดนึงแต่ถามว่าใครชอบกินเอ็นไก่ผมว่าต้องมากินครับผมว่าก็โอเคแล้วมีความกรอบของแป้งอยู่ มีความกรอบของแป้งอยู่นะตรงนี้แล้วก็แต่ว่าผมสำหรับผมนะผมไม่ค่อยกินเอ็นไก่ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเอ็นมันจะเยอะไปนิดนึงตรงนี้ก็เลย ว่ามองว่าเอ็นไก่กลางๆดีกว่าแต่ก็โอเคแต่ซอสเขาโอเคนะครับผม ตรงนี้ก็ต่อไปเขาก็จะเป็นไก่ ทอด ก็จะมีสองรสนะครับก็จะมีซอสอาก็จะมีเป็นตัว อ่า garlic นะครับ แล้วก็จะมี spicy นะครับผมก็ เราจะมาทานตัว garlic กันก่อนเลยอันนี้ขออนุญาตใช้มือนะฮะกินไก่ต้องใช้มือครับ ขออนุญาตใช้มือนะ ผมหยิบอันนี้มา อ่านี่เลย ชิ้นหนึ่งนะครับ โอเค อืม ซอส garlic หวานออกหวานหวานโดดมีกลิ่นหอมของกระเทียมนิดเล็กๆนิดนิดไม่เยอะนิดนิด แต่ซอสหวาน ตรงนี้ แต่ผมว่าอร่อยนะใครสายเกาหลีไก่ทอดเนี่ยผมว่าอร่อย แล้วตัวเนื้อไก่ของเขาก็แบบแป้งเขากรอบ กรอบยังกรอบอยู่นะครับแป้งยังกรอบอยู่ไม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 ่เรียกว่าอะไรไม่หายกรอบยังมีความกรอบอยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ แต่ผมว่าโอเคนะ มันออกหวาน ออกหวานแบบกลมกล่อม ออกไปกับไก่ได้อย่างเงี้ยกำลังสวยเลย อืม
แต่เย็ดกรึ
เจ๋วเจ๋วว่าเจ๋ว โอเคสุดท้ายนี้ครับก็จะเป็นเอ่อนี่คือของฟรีแถมนะครับที่เราสั่งครบหกร้อยบาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะยกให้คุณดู นี่ผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เราจะลองทานดูนะครับก็ไหนในมือก็เลยละ ก็เดี๋ยวหยิบเลยก็จะมีซอสคู่ใจนะครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสีดำๆนะครับเห็นไหมผมผมไม่รู้ว่าชื่อมันชื่ออะไรเนาะแต่ผมลองทานมาเลยดีกว่าแต่ในมือก็เลยละ
เอามองโดยรวมด้วย
ในมือก็เลยละ มา ลองดูจิ้มเลยนะครับจิ้มแล้วนะ
คืออะไร
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
ขอขออีกรอบหนึ่ง แป๊บคือแบบ เคยทานเกี๊ยวซ่าไหม คล้ายๆกันเลย แค่ไม่ต่างกันเหมือนเกี๊ยวซ่าเลย
มันคือเกี๊ยวซ่าหรือเปล่า
เหมือนเกี๊ยวซ่าในสไตล์แบบเกาหลีแบบแป้งแต่คือคือแป้งคนละแบบกัน เป็นเกี๊ยวซ่าแบบคนละแบบ
อันนี้เนื้อดูแน่นๆกว่า
ก็ แต่อันนี้แบบมันจะยาวกว่าและมีความเนื้อแน่นกว่านิดนึง เนาะแต่ถามว่าซอสเพิ่มความอร่อยให้กับเกี๊ยวซ่ามันก็เพิ่มมานิดนึง แต่ถามว่าคือเหมือนซอสเกี๊ยวซ่าคล้ายๆกันเลยความผมมีความเปรี้ยวๆนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไร เนาะโอเคครับส่วนนี้เราก็ได้ลองครับชิมกันหมดแล้ว
น้ำกำลังเดือดๆเลย
โอเคก็สุดท้ายนี้ นะครับแล้วเราก็ขอรับประทานอาหารกันบนโต๊ะนี้ให้เรียบร้อยก่อนเนาะเรามาเจอกันช่วงสุดท้ายที่เราทานกันหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ